แจกศัพท์อัพคะแนน IELTS ให้ได้ band สูงๆ save เก็บไว้ใช้ตอนสอบด้วยนะ Good, splendid, bad, unpleasant, big, massive, small, minute, fast, rapid, slow, sluggish, beautiful, gorgeous, ugly, unattractive, happy, ecstatic, sad, miserable แล้วมา up level เก่งภาษาอังกฤษด้วยกันกับพี่สร้อยนะคะ แต่ถ้าน้องๆ อยากได้เทคนิคในการสอบ IELTS ให้ได้ band สูงๆ อยากได้เครื่องมือลัดที่จะช่วยทำให้การสอบ IELTS เป็นเรื่องง่ายๆ อยากให้พี่สร้อยช่วยตรวจงานเขียน และให้feedback เน้นๆ เป็นรายบุคคลแบบ private สุดๆ ก็มาเจอกันในคอร์ส IELTS Masterpiece กับพี่สร้อยได้เลยนะคะ เปิดรับสมัครแล้วนะ และถ้าน้องๆ คนไหนอยากให้พี่สร้อยช่วยวางแผน หรือขอคำปรึกษาเรื่องการเตรียมตัวสอบติดคณะอินเตอร์ในฝัน ก็ทักไลน์แอดครูสร้อยมาได้เลยนะคะ